มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อำลาวงการแล้ว เศร้าหนักพลอย เฌอมาลย์ประกาศอำลาวงการละคร ทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกัน หลังสาวพลอย เฌอมาลย์ออกมาโพสต์คลิปโปรโมทละคร พร้อมกล่าวว่าเป็นละครเรื่องสุดท้ายของเธอแล้ว โดยในโพสต์ได้ระบุว่า เรยาจะเป็นผลงานละครทางจอแก้วเรื่องสุดท้าย ที่พลอยจะฝากไว้ให้กับแฟนๆละครของพลอยนะคะพลอยได้ทำอย่างเต็มที่สุดฝีมือของพลอย ที่จะถ่ายทอดตัวละครออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด ตามที่ได้รับหน้าที่มอบหมายมาให้สวมบทเป็นเลยาภาคอวสานต่อเนื่องมาจาก หนึ่ง มงกุฎดอกส้ม สอง ดอกส้มสีทอง สาม เรยา พลอยอยากจะขอบคุณพี่ท้าพี่ชายที่รัก และคุณถ่ายเทาสุจริตกุล ผู้ประพันธ์บทละคร พี่เล็กน้อย และคุณสุรชัยเศรษฐโชติศักดิ์ที่ไว้วางใจให้พลอยได้รับบทนี้ ได้ทำงานที่พลอยรักที่สุดในชีวิต และเป็นผลงานทางละครจอแก้ว ชิ้นสุดท้ายที่พลอยภาคภูมิใจที่จะฝากให้กับผู้ชมที่พลอยรักเป็นชิ้นสุดท้าย มันถึงเวลาแล้วที่พลอยจะต้องลาจากวงการละคร พลอยทำมาทุกบทบาทแล้วจริงๆ แต่พลอยยังไม่ไปไหนค่ะพลอยยังเปิดโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือทางหนัง ถ้ามีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์เราอาจจะได้เจอกันทางจอเงิน อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่คอยสนับสนุนผลงานของพลอยมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี ทุกคำติชมกำลังใจจากทุกคน พลอยขอบคุณและซาบซึ้งใจ และจะอยู่ในความทรงจำของพลอยตลอดไป จากนี้ชีวิตของพลอยต้องเดินหน้าต่อไปในเส้นทางอื่นๆแล้ว เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ